ก็มีการ
อ๋อ ได้แต่มันเดินข้างใน
ปรึกษากัน
มันก่ออิฐ
เรื่องแบบนะครับ
เป็นคู่ แล้วก็ท่อมันอยู่ข้างในเนี่ย
แบบจะบอกละเอียดมากครับโดยสถาปนิก
ข้างใน ลงไปเนี่ย
เพราะเด็ก
ใช่ป่ะ
คนรุ่นใหม่ๆคงจะทำตามแบบทุกอย่างนะ
ห้องน้ำชั้นบนมา ต่อท่อมา ก็ส้วมอยู่บนนี้ ท่อมันอยู่ข้างล่าง เดินอ้อมไป
เขาไม่ได้เดินไป ไม่ได้เดินรวมไปใต้คาน เขาเดินลงล่าง
เดินลงล่างตรงมา แล้วผนังตัวนี้มันก่อบิดเนี่ย 30 เซนจากระยะเซ็นเตอร์ตรงกลาง
นั่นแหละ ผนังก่ออิฐเรียบ ผนังก่ออิฐฉาบเรียบ